หลังจากนี้ไปก็พากัน ภาวนาเด้อสมถภาวนา มันไม่ยากอะไร อย่าไปคิดมาก อย่าไปคาดไปหมายอันนั้นอันนี้ เอา สติคุมจิตมารู้กับลมหายใจ สามอย่าง สติจิตลมหายใจ หรือพูดง่ายๆว่าผูกจิต ไว้กับลม เอาลมเป็นหลัก เอา สติเป็นเชือก จิตของเรา ผูกไว้กับลมหายใจ ถ้ามัน ออกไปก็ผูกใหม่อยู่นั่นแหละ ผูกใหม่ หรือไม่ผูกด้วยลมก็ใครเอาพุทโธก็เอาพุทโธเป็นหลัก ผูกจิตเอาสติผูกจิตไว้กับพุทโธ ให้มันตายฆ่ากันนี่ พงาออกจากกันไปปั๊บก็จับมาผูกใส่บกปั๊บผูกใส่เผลอสติก็ หนี ผูกอีกผูกอีก ใครเอาชนะได้ ผู้นั้นก็สำเร็จเท่านั้น เผลอ5 ครั้ง ตั้งสติ5 หน เผลอ10 ครั้งตั้งสติ10 หน อย่าให้มันไปนานเผลอ100 ครั้งตั้ง100 หน กิเลสมันก็จะเอาจิตเราไปเสพไปรู้กับมัน เราก็มีหน้าที่เอาสติคุมจิตมารู้กับลมหายใจมารู้อยู่กับธรรม ถ้าเราเอาชนะได้มันก็สำเร็จเท่านั้น นี่แหละอานาปานสติภาวนามันก็มีแค่นี้ บุคคลใดเจริญทำให้มากแล้วนั้น ย่อมได้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ จิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าสิ้นอาสวะกิเลส ถ้านั้นไม่มีอะไรมากอะไรนะ ได้เจโตวิมุตติก็เห็นพระนิพพาน พากันตั้งใจเห็นเอาแล้วมันมีเท่านี้ ถ้าจะพูดเรื่องวิตกวิจารณ์ ก็เอาลมหายใจมาวิตกวิจารณ์ เข้าเป็นทางฌานนะ ท่านจะวิตกวิจารณ์ เอาลมหายใจมาวิตกวิจารณ์ดูลมยาวลมสั้นเป็นยังไง ลมหยาบลมละเอียดเป็นยังไง ลมเบาลงรู้สึกเป็นยังไง ลมหายไปมีรู้สึกเป็นยังไงเนี่ย วิตกวิจารณ์อยู่อย่างนั้นความรู้สึกของเราเป็นยังไง ยาวเกินไป สั้นเกินไป หยาบเกินไป เป็นยังไงถ้าเบาเป็นยังไงวิจารณ์วิตกอย่างนี้ ต่อไปก็เกิดปีติสุขเอกัคตารมณ์เท่านั้นไม่ได้ไปคิดอะไร อดีตเอาออกหนีอนาคตยาวเข้ามา วิตกวิจารณ์อยู่อย่างนี้ ปีติสุข ก็เกิดขึ้นเอกัคตารมณ์ก็ได้ปฐมฌานเท่านั้นแล้วแลอยู่ รู้อยู่เฉยๆไม่ต้องไปทำอะไร วิตกวิจารณ์ก็ดับไปลมหายใจระงับดับลง ก็เหลือแต่ปีติสุขเอกัคตารมณ์ก็เรียกว่าฌานสองเท่านั้น แล้วแลอยู่ รู้อยู่เฉยๆต่อไปปีติก็จางคลายหายไปเหลือแต่สุขเอกัคตารมณ์ก็เรียกว่า มีอารมณ์สองก็เรียกว่าฌานสามตติยฌาน แล้วรู้อยู่อย่างนั้นไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องทำอะไร รู้อยู่เฉยๆเอาไปเอามาสุขจางคลายหายไป ก็จะเกิดอุเบกขา ขึ้นมาแทนเรียกว่าอุเบกขาเอกัคตารมณ์ เราก็ได้ฌานสี่เท่านั้น อันพวกเราไปนี่ไม่ได้คิดยากคิดอันนั้นคิดอันนี้ กลัวจะไม่เป็นอย่างนั้นกลัวจะไม่สงบกลัวจะไม่ได้อันนั้นอันนี้ ไม่ต้องไป ทำอะไร ตั้งหน้าตั้งตาวิตกวิจารณ์ดูอยู่เท่านี้ เดี๋ยวอันอื่นมันเกิดขึ้นมาเอง ง่ายๆที่มันยากก็เพราะว่าความคิด คิดยาก คิดยากไปเห็นอย่าง มันไม่เท่านี้ พระองค์ไม่ได้พูดนอกจากนี้ไป ถ้าจะเข้าเป็นฌานก็วิตกวิจารณ์ นั่น ไม่รู้ว่าวิตกวิจารณ์อะไรก็บอกวิตกวิจารณ์ลมเข้ายาวออกยาวเข้าสั้นออกสั้นเข้าหยาบออกหยาบเข้าละเอียดออกละเอียดอยู่ นี่วิตกวิจารณ์ มีเท่านี้ไม่มีอะไร ถ้าจะพูดเรื่องโพชฌงค์ก็เหมือนกัน เอาสติมาระลึกรู้ลมหายใจเข้าออก เท่านี้โพชฌงโคสติสังขาโต เอาสติมาระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกลมยาวลมสั้นลมหยาบลมละเอียด ก็เรียกว่า สติสัมโพชฌงค์เราได้เจริญแล้ว ง่ายบ่ไหวเนี่ยฮะ เมื่อ อันนี้ก็มาวิตกวิจาร ดูลมหายใจลมสั้นลมยาวลมหยาบลมละเอียด ธัมมานังวิจโยตถา ก็เรียกว่า ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิจัยธรรม ธรรมในที่นี้คือ รูปธรรมนามธรรม คือลมหายใจรูปธรรม นามธรรมก็คือใจอยู่ในลมนั้น เรียกว่าขันธ์ห้า วิจัยเบื้องขันธ์ห้าวิจัยเบื้องลมหายใจ ขันธ์ห้านี่เราเรียกว่ารูปธรรมนามธรรม ธัมมานังวิจโยตถา ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เราได้เจริญแล้ว วิริยัมด้วยความเพียร วิริยะแปลว่าเพียร วิริยัม ด้วยความเพียร ดูอยู่นั้น วิตกวิจัยวิจารณ์อย่างนั้น อย่าให้มันบางกัน ถูคนอย่างนั้นไถอยู่อย่างนั้น วิจารณ์ดูอยู่นั้นอย่าไปวางมัน เอาแววมาก็เกิดปีติขึ้นมาก็เรียกว่าปีติสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ เมื่อปีติเกิดก็ปัสสัทธิก็เกิดมาเท่านั้น ปัสสัทธิก็คือ กายระงับจิตระงับ กายก็คือลมหายใจ กายใน ดับลงลมหายใจดับลง จิตระงับดับลงเราก็ดับขันธ์ห้าได้ ดับขันธ์ห้าได้ก็ เรียกว่าปัสสัทธิกายระงับจิตระงับ นี่ก็เรียกว่าปัสสัทธิสัมโพชฌงค์เราได้เจริญเลย สมาธิพอ ขันธ์ห้าระงับดับลง จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิก็สมาธิ นี่สมาธิสมาธิ เราได้เจริญแล้ว มันมีอารมณ์สองรู้รู้อุเบกขาเอกคตารมณ์ ก็สมาธิเปกอุเบกขา เปกขานี่คืออุเบกขาสัมโพชฌงค์ เราได้เจริญแล้วทำแล้ว สมาธุเปกโพชังคา มุนีนาสัมมทัคขาตา พระพุทธเจ้าได้ทำอย่างนี้ บำเพ็ญอย่างนี้ ภาวิตาพหุลิกตาทำให้มากเจริญให้มาก สร้างวัตตันติอภิญญายะก็ได้อภิญญาสามขึ้นมา นี่ ง่ายๆนี่เอง อย่าไปคิดยากอย่าไปหาเรื่อง อดีตเอาออกอนาคตเอาออกให้อยู่กับลมหายใจเท่านี้อยู่กับปัจจุบันธรรมคือลมหายใจเข้าออก